สนับสนุนโดย Trapper Wallet Store ส่งไวราคาถูก โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมกับ Furora Erikusa นะครับ ตอนนี้เราอยู่เกี่ยวกับเอ่อ CS GO นะครับ
เกม CS GO
อ่า ก็เกมนี้นะครับ สนับสนุนโดยนะครับ Trapper Wallet Store นะครับ ก็ซื้อมาให้ก็ขอบคุณนะครับ ก็ไปอุดหนุนร้านเขาด้วยนะครับ อันนี้ถ้าไม่บอกนี่ผมตายแน่นะฮะ
<laughs> ทำไมตายแน่นอน
โอ้ย
อยู่นี่เอง เรือ นี่ อ่านเอาอีก
โอ้ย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 แม่งมาจากไหนวะ
ว้าวโดนยิงข้างหลัง เออ มันหาเลยมันกระเด็นโคตรไกล
โอ้โหแม่ง อันนี้เราไม่ได้เล่นแบบแข่งขันนะครับ เล่นแบบ อ่า
ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติครับนี่ครับเลือดแปดร้อยครับสุดยอดครับเซิร์ฟนี้มาเลย
ชุมชน เออ เป็นไงล่ะ
มันจะได้โบนัสเลือดไม่ก็อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้เลือดไอ้นี่มันแปดร้อยครับใครจะไปยิงไอ้นี่ตายครับ แม่ง berserk ได้เลยอ่ะ
ถ้าถ้ายิงไอ้ห่านี่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ดูครับ <laughs> แม่งก็งงเอ้ยทำไมกูยิงไม่ตายวะ
<laughs> แม่งโกง
กู
ไปเลยกลัวอะไร นี่นี่เซิร์ฟสิงคโปร์ใช่ไหม
เซิร์ฟน่าจะใช่สิงคโปร์ เออ
ไงละมึง เอาที่ผาย มันจะโดนระเบิดตายเปล่าวะ
ไม่ได้ไม่แน่ใจว่ะแต่ อืมเห็นไหม
ตายวะสี่ร้อย
<laughs> ถ้าเกิดรอดได้มันจะเลือดมันจะได้โบนัสเลือดอ่ะเออโบนัสเลือดประมาณร้อยสองร้อยมั้ง ฟอร์มอยู่ไหนวะ <laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเอามีดไปสอย
เออ
โอ้โหแม่ง
กูไม่ยงไม่ยิงปืนแม่ง
กูไม่ยงไม่ยิงปืนแม่งละ โอ้โหแม่งยิงทีแม่งปิวแบบ
คือไม่เกียร์ แมปนี่เซิร์ฟที่ห้าตรงนี้แหละ
ทีมเรานี่มันเทพมันขิงไง
อย่างเป็นไก่ ฆ่าไปต้อง
เฮ้ยเอาเปล่าฆ่าทีมตัวเองแม่งหมดเลยแล้วออกเซิร์ฟ
เฮียไม่เอาอะ
ไป
เน็ตเน็ตก็ปิงโหดเกินนี่เฮีย
ไปกันเลย อุ้ย พ่อมึงตาย อุ้ย พ่อมึงตาย
ไอ้ ซื้อปืนไม่เอา ไอ้เหี้ยทำไมปืนมัน
ไอ้
ตาย
มินน่ะ ไอ้สัส ไอ้สัส
เอา เอาเดิน What the fuck
What the fuck
อ๋อ
fucking แหลกทำไมกูเดินไอ้เหี้ย
เล่น ออกจากฐานไม่ได้ไอ้เหี้ยปิงกูก็น้อยนี่หว่าอ๋อกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ไอ้เหี้ยปิงกูแม่ง โอเคโอเค
โอ้ออกกันเต็มเลยเหี้ยเหลือแค่นี้เอง ฆ่าเพื่อนแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวเออยู่ไหนวะ
อย่าแม้แต่คิดนะ ไอ้เหี้ยมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมาดวลกัน
อย่า
มึงตาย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 ไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย จัดมา
อุ้ยทำไมปาระเบิดอย่างแรงเลยวะ
ไอ้เหี้ยคนแรงอ่ะ ไอ้สัส
โอ้โห
แปดร้อยก็แปดร้อยเหยไอ้เหี้ยโอ้โหดูแม่งดูแม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่พูดอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงอยากกู้ระเบิดขนาดนั้นเลยวะ
ระเบิดของกูระเบิดของกู ไอ้แฟนแบงมันแรงยังวะ เออ
เอ๊ะว่าไงวันเดย์
ไหนมึงอยู่ไหน ยะ
ฮะ
ไหนวะ
ฮะ
อ๋อ
โอ้ยเจ็บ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 
<laughs> ปืนมึงเหรอขอบใจ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงไอ้เหี้ยคะแนนมึงลบอ่ะไอ้สัตว์มึงรู้
ทีมคิลเลอร์
เออเรื่องของกูไอ้เหี้ยไม่ใช่เกมแข่งขัน
เปล่า